สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดู นะครับเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย นะครับเป็นโคมช็อตยุง สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ โคมไฟที่เป็นโคมไฟแบบช็อตยุงช็อตแมลงนะครับที่ใช้ solarcell ด้วยนะครับซึ่งการที่จะเลือกโคมไฟแบบนี้หรือการที่จะเลือกไฟช็อตยุงช็อตแมลง ทุกคนจะกังวลว่ามันต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลานะครับทีนี้ตัวนี้มันเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการให้มันทำงานแบบ auto นะครับไม่ต้องไป กังวลไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับการเสียบปลั๊กไฟนะครับก็ใช้ที่เป็นแบบแผง solarcell นะครับตอนกลางวันโคมไฟตัวนี้จะหยุดทำงานแล้วก็ชาร์จไฟจากแสงแดดนะครับซึ่งแผง solarcell ตัวนี้จะเป็นตัวทำหน้าที่ชาร์จไฟให้กับตัวโคมนะครับพอถึงตอนกลางคืน โคมไฟก็จะ ติดเองอัตโนมัติตามที่เราโปรแกรมเอาไว้เช่น เราสั่งให้มันเปิดแสงขาวแล้วก็แสงล่อยุงอยู่ข้างบนนะครับ เช่นเราเปิดแสงขาวเอาไว้แล้วก็เปิดแสงล่อยุงเอาไว้ข้างบนนะครับตอนกลางคืนมันก็ติดเองอัตโนมัตินะครับหรือบางคนบอกว่า เราไม่ต้องการใช้แสงขาวเลยเราต้องการใช้แสงที่มันล่อยุงล่อแมลงอย่างเดียวก็เปิดเอาไว้อย่างเดียวมันก็จะเป็นแสงสีฟ้าๆนะครับแล้วก็มีขดลวดที่ยุงหรือแมลงบินเข้าไปมันก็จะถูกช็อตนะครับก็ทำให้ ลดจำนวนยุงหรือแมลงในบริเวณนั้น เวลากลางคืนได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยมันจะต้องเสียบปลั๊กไฟไว้ตลอดเวลาตัวเนี้ย solarcell จบๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟ ช็อตยุงผมเรียกโคมไฟช็อตยุงช็อตแมลงนะครับเป็นโคมไฟขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับตามสเปคที่เขาระบุไว้นะครับว่าหนึ่งร้อยวัตต์ตัวนี้ผมจะใช้ชื่อรุ่นว่า อาร์ เค หนึ่งร้อย เรามาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก่อนว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแผง solarcell นะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำการวัดระยะสายดูสายกันนะครับ ก็มีตัวโคม นะครับแล้วก็ รีโมทคอนโทรลนะครับตัวรีโมทนะครับเป็นรีโมทแบบ Type B นะครับผมเรียกแบบนี้ว่า Type B นะครับถ้า Type A จะเป็นตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็น Type B แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาให้ก็จะเป็นพวก ฐานรีโมทนะครับตัวพุกเหล็กแล้วก็หางปลาสำหรับ ยึดตัวแผง solarcell กับขาตั้งนะครับแล้วก็มีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับโคมไฟ solarcell ส่วนใหญ่นะครับ เขามักจะไม่ได้ให้ขาตั้งมานะครับตัวนี้ มีแผงแล้วก็มีขาตั้งมาในตัวนะครับแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จ ตัวโคมกับที่ชาร์จมือถือนะครับ ก็คือชาร์จกับไฟบ้านได้ด้วย กรณีเราบอกว่าเราไม่ได้ ใช้แสงแดดหรือแสงแดดมีไม่เพียงพอต่อการชาร์จ เราก็มาเสียบปลั๊กชาร์จในบ้านได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแปรงสำหรับปัด ปัดแมลงที่อยู่ในตัวโคม นะครับ ที่มันติดตายแล้วในตัวโคมก็ปัดออกทำความสะอาดนะครับ ก็เป็นแปรงทำความสะอาด ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวโคมกันก่อน นะครับอ่ะ ตัวโคมนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับนี่ ด้านในจะเป็นขดลวดนะครับที่ สามารถ ช็อตยุงได้เหมือนไม้ช็อตยุงทั่วๆไปนะครับ ด้านบนจะเป็นไฟล่อแมลงนะครับ แสงสีฟ้าๆนะครับ เมื่อเราเปิดแล้วด้านบนจะติด เป็นแสงสีฟ้านะครับ ด้านล่างเป็นโคมส่องสว่าง แสงแบบ daylight ก็คือแสงขาวนะครับ ดังนั้นโคมตัวนี้ ทำงานสองแบบนะครับ ส่องแสงขาวได้ก็คือให้ความสว่างทั่วๆไปในบริเวณนะครับ กับด้านตะแกรงนี้เป็นแสงที่ล่อยุงล่อแมลงให้บินมาชนขดลวดนะครับ แล้วก็จะถูกช็อต นะครับ ตัวนี้ทำงานสองระบบนะครับ การทำงานของมันก็คือเสียบปลั๊กกับแผง solarcell กลางวัน ชาร์จไฟ กลางคืนโคมติดอัตโนมัติ ตัวโคมนะครับ ลักษณะตัวโคมด้านบนเป็นตะขอสำหรับแขวนนะครับ กรณีที่เราไปแขวนไว้ด้านนอกนะครับ นอกบ้านชายคานะครับ ก็เมื่อเราแขวนแล้วกันโคมหล่นสักนิดนึงโดยการเอาเชือกมัดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวสายนะครับ ก็ต่อเข้ากับแจ็คที่มาจากแผง solarcell ได้เลยนะครับ อันนี้ตัวโคม เดี๋ยวเรามาดูตัวแผงกันบ้างนะครับ อืม ตัวแผง solarcell นะครับ ก็เป็นแผงขนาด ผมดูให้ ก็เป็นแผงขนาด หก โวลต์นะครับ เรามาวัดความกว้างความยาวของแผง solarcell กันก่อนนะครับ โคมที่ดีนะครับ ไม่ใช่แผง solarcell เท่าฝ่ามือนะ แผง solarcell ต้องใหญ่นะครับ เป็นกระจก เป็นกระจกนะครับ เข้าขอบอลูมิเนียมนะครับ เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานตากแดดตากฝนอยู่บนหลังคานะครับ ดังนั้นอุปกรณ์มันต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดสายกันก่อนนะครับอ่ะทีนี้ให้ดูก่อนว่าแผงมันขนาด หก โวลต์นะครับ หก โวลต์ อ่าให้กำลัง สิบ วัตต์นะครับ นี่ตัวนี้ หก โวลต์ สิบ วัตต์ เป็นแผงแบบโพลีคริสตัลไลน์ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว มาวัดขนาดแผงกันว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่ แล้วก็สายยาวกี่เมตรนะครับ วัดให้เห็นเลยตอนนี้ ผมวัดด้านความ ความยาวของแผงกันก่อนนะครับความยาวของแผงวัดได้ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความกว้าง ก็ ยี่สิบสามจุดห้าเซนติเมตรนะครับก็คือ สามสิบห้าคูณยี่สิบสามจุดห้านะครับเซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็แผงก็ใหญ่ ลักษณะ ประมาณใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ นิดนึงนะครับ ก็ไม่ใช่แผงเท่าฝ่ามือ เดี๋ยว จะหาแผงเท่าฝ่ามือมาให้ดูว่ามาเทียบแล้วเนี่ย แผงมัน ใหญ่แค่ไหน นะครับ ตัวเนี้ยแผงแบบมาตรฐานนะครับถ้ากรณีลูกค้าซื้อแผงที่ถูกมาถูกๆมาเนี่ย มันจะได้แผงแค่นี้ นะครับเห็นไหมผมเทียบให้ดู แผงมันขนาดต่างกันเลยนะครับแล้วเราเอาแผงแค่เนี้ย มาชาร์จโคมขนาดเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้น เวลาสั่งซื้อของนะครับก็ดูด้วยว่า ไอ้ของที่เราได้เนี่ย มันตรงตามภาพหรือเปล่านะครับของร้านเราแผงคันนี้นะครับนี่ ทั่วๆไปจะได้ของถูกก็จะได้แผงเท่านี้ นะครับเป็นพลาสติก นะครับเห็นไหม มองดูมันใหญ่เวลาเขาถ่ายให้เราดูเขาถ่ายแบบนี้เลยอันเบิ่มเทิม แต่จริงๆอ่ะมันแค่นี้ นะครับ อ่ะ เรามาดูสายกันต่อ เรามาดูความยาวของสายกันนะครับว่า ตัวโซล่าตัวเนี้ยให้สายยาวเท่าไหร่ ผมแกะให้ดู ตัวแจ็คนะครับเป็นแจ็คกลม แจ็คกลมแบบนี้ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่า เนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกว่าแจ็ค ดี ซี นะครับซึ่งมันหา สายต่อง่ายมากตัวนี้นะครับทางร้านเราก็มีขายนะครับ จากนี้เราก็จะวัดความยาวของสายตัวนี้กันผมใช้ตลับเมตรแบบห้าเมตรนะครับ ลากความยาวตามปกติเลยแบบบ้านๆเลยนะครับว่ามันยาวเท่าไหร่ อ่ะ เริ่มไปเลยนะครับ รูดไปพร้อมๆกันกับตลับเมตร ยาวประมาณสี่เมตรสี่สิบเซน นะครับเนี่ย ยาวประมาณเนี้ย สี่เมตรสี่สิบเซนนี่ เห็นชัดๆเลย นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าตัวแผงโซล่าแบบมาตรฐานแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะให้สายยาวประมาณ ส่วนใหญ่จะให้สายยาวมาประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ เมตร ซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ กรณีที่ เราจะเอาไปต่อเพิ่มความยาว ยิ่งเพิ่มมาก ประสิทธิภาพการชาร์จมันก็จะลดลง นะครับ แต่ว่าใช่ว่าจะเพิ่มไม่ได้ ถ้าบริเวณบ้านหรือบริเวณที่เราติดตั้งเนี่ย แสงมันไม่ได้กับแผง solarcell มันก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องต่อสายเพิ่มเอา นะครับ แต่ก็แนะนำว่า ถ้าบ้านใครติดตั้งแล้วไม่ต้องต่อสายเสียบได้พอดีเลย ก็ให้ใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ อย่าไปต่อสายมัน ทำให้การชาร์จมันด้อยลงนะครับ แต่บ้านไหนที่ มันมีข้อจำกัดเรื่องของระยะของสายกับแผง นะครับ ก็เพิ่มสายได้ เพราะว่าเรามีข้อจำกัดนะครับ ส่วนของการประกอบ ตัวขาเข้ากับแผงก็ไม่มีอะไรนะครับ บริเวณด้านข้างของแผงก็จะมีรูสำหรับใส่น็อตหางปลาอยู่ เราก็เอาน็อตใส่ด้านในแล้วโผล่มาข้างนอก แล้วก็หางปลาไขข้างนอกนะครับ ก็ใส่ ขาแล้วก็สามารถตั้งบนหลังคาได้เลยนะครับ การวางแผง solarcell นะครับ ก็ ไม่นิยมวางตั้งแบบนี้ นะครับ เราพยายามนอนให้มันอยู่ระดับ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ เอียงประมาณ สามสิบ องศา แล้วเอียงไปทางไหน เอียงไปทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้อยู่ทางไหน เอียงแผงไปทางนั้นนะครับ เพื่อให้มันรับแสงได้เต็มที่ตลอดปีนะครับ ไม่ใช่ว่า แสงมันจะลงหาแผง solarcell เนี่ย ได้แรงตลอดปีนะครับ เพราะว่า ฤดูกาลน่ะ มันเป็นตัวกำหนดแสง แสงจะมาทางทิศไหนจะเข้มจะน้อยจะสว่าง จะส่องได้มากจะส่องได้น้อย มันแตกต่างกันตามธรรมชาติ แต่ข้อดีของมันคือ เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟ เราใช้แสง เราไม่ต้องเดินสาย เราไม่ต้องกลัวมันช็อตนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง ใช้พลังงานแสงแดดในการ ชาร์จตัวโคมนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงแดดเนี่ยให้เป็นไฟฟ้า ไปชาร์จเก็บไว้ในตัวโคมนะครับ โคมก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ แบตเตอรี่ก็จะ ชาร์จ ตอนกลางวันเก็บเอาไว้ พอตอนกลางคืน มันก็จะทำให้โคมสามารถใช้งานได้นะครับ โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องวุ่นวายเลย รีโมทนะครับ เป็นรีโมทแบบ Type B นะครับ ตัวนี้ รีโมทก็จะมีปุ่ม ที่เราใช้งานหลักๆอยู่ก็คือปุ่ม on นะครับ ปุ่ม off ปุ่ม auto นะครับ แล้วก็ปุ่ม ปุ่มตัว M คือปุ่มโหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเมื่อเราต่อสายเสียบแผง solarcell เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดปุ่ม on นะครับ โคมไฟก็จะทำงานละ แล้วเราก็กดปุ่ม auto นะครับ เพื่อโปรแกรมให้โคมไฟทำงานแบบ auto เราไม่ต้องไปคอยกดปุ่มเปิดปุ่มปิดทุกวันนะครับ ทีนี้รีโมทมีหน้าที่ทำอะไร รีโมทมีหน้าที่ ปรับหรือโปรแกรมของตัวโคมนะครับ ว่าให้โคมเนี้ยทำงานแบบไหน ส่องขาวอย่างเดียว หรือส่องขาว กับแสงสีล่อยุงเข้าไปที่ขดลวดนะครับ หรือให้มันเป็นแสงฟ้าอย่างเดียว แสงฟ้าอย่างเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็นฟ้าอย่างเดียว ข้างในตัวโคมนะครับ ไฟก็จะติดเป็นแสงสีฟ้าๆอยู่ ล่อยุงหรือล่อแมลงให้เข้าไป โดนขดลวดในตัวโคม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อยุงเข้าไปชนขดลวดแล้วเป็นยังไง ผมเปรียบเสมือนว่าตัวกรรไกรเนี่ยเป็นยุงนะครับ ที่บินเข้าไปชนขดลวดข้างใน พอเข้าไปชนขดลวดแล้วเนี่ย ขดลวดมันก็จะช็อตนะครับ ก็ทำให้ยุงหรือแมลงน่ะตาย นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานอย่างนี้เลยนะครับ โคมตัวนี้ทำงานตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันตัวโคมมันจะชาร์จ ไฟจากแสงแดดอยู่นะครับ แล้วตอนกลางคืนโคมไฟก็จะเปิดทำงานอัตโนมัติตามโปรแกรมที่เราตั้งเอาไว้นะครับทำงานสองแบบอย่าลืมนะครับทำงานแบบช็อตยุงอย่างเดียวก็ได้ หรือทำงานแบบ มีแสงขาวส่องให้เราใช้งานตามปกติด้วยด้วยนะครับ ด้านบนก็ยังติดอยู่ นะครับ การทำงานของตัวโคมนะครับ เมื่อมันชาร์จแดดเต็ม แปด ชั่วโมงนะครับ ตอนกลางวัน กลางคืนมันก็จะใช้งานได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงแดดในแต่ละวันที่เราใช้งาน นะครับ ที่เราวางแผง solarcell ไว้แล้วแผงโดนแดดเนี่ย ถ้ามันโดนแดดจัดทั้ง แปด ชั่วโมงเลยนะ กลางคืนก็ใช้ใช้งานได้ดี นะครับ อันนี้เป็น ข้อจำกัดของ solarcell ทั่วๆไปนะครับ กับการที่ใครบอกว่า โคมไฟ solarcell ใช้งานได้ถึงเช้าได้ถึงเช้าเนี่ย อย่าไปเชื่อนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับธรรมชาติ แสงแดดเยอะก็ใช้งานได้ดีถึงเช้า แสงแดดน้อยมันก็ถึง ตามที่มัน ชาร์จไฟเอาไว้ได้ นะครับ ดังนั้นตัวโคมไฟช็อตยุง solarcell ตัวนี้ อาร์ เค หนึ่งร้อย ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ทางร้านมีจำหน่ายแล้ว ลูกค้าที่สนใจ โคมไฟ solarcell หรือโคมไฟช็อตยุงตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์ ทักแชทกันมานะครับ แล้ว คลิกตามช่องทางสั่งซื้อของทางร้านได้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูโคมช็อตยุงกันนะครับ ตัวนี้ใช้ solarcell แต่ตอนกลางคืนอ่ะเราจะเปิดเป็นแสงสำหรับล่อยุงได้นะครับ สมมุติว่าเป็นยุงนะครับ ผมเอากรรไกรทิ่มเข้าไปโดนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยนะครับ เป็นโคมช็อตยุง เมื่อยุงเข้าไปแตะโดนขดลวดข้างในมันก็จะช็อตครับ ยุงก็ตาย อันนี้เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ เป็น solarcell ไฟหมดพรุ่งนี้มันก็ชาร์จใหม่อัตโนมัติ